สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูน้ำนะคะ วันนี้มาเจอกันในวิชาศิลปะ เราจะเรียนกันเรื่อง จุด ใช่แล้วค่ะ จุดที่สร้างสรรค์เป็นงานศิลปะ อุปกรณ์วันนี้มีไม่เยอะนะคะ มีดินสอ ยางลบ แล้วก็ปากกาตามที่นักเรียนสะดวกเลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างของอุปกรณ์ที่ครูน้ำใช้ในวันนี้นะคะ เห็นไหมล่ะคะ มีปากกาแดงที่ครูน้ำใช้ตรวจงานเด็กๆด้วย พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นการทำงานด้วยการใช้ดินสอร่างตามรูปแบบที่เราต้องการค่ะ วันนี้ครูน้ำเปิดภาพจากโทรศัพท์นะคะ ใช้ต้นแบบเป็นภาพของเกม Among Us ค่ะ ในการร่างภาพนั้นไม่ควรลงน้ำหนักมือหนักจนเกินไปค่ะ เพราะว่าภาพจะยังไม่มั่นคงแน่นอนเมื่อเราต้องการลบมันจะเป็นรอยนะคะ เมื่อเราได้ภาพที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใช้ดินสอที่มีสีเข้ม หรือว่าปากกาดำหรือปากกาน้ำเงินที่นักเรียนมีอยู่ วาดทับลงไปค่ะ แล้วจากนั้นเราจะใช้ยางลบ ลบภาพส่วนเกินที่เราไม่ต้องการออกค่ะ เมื่อเราได้ภาพที่ต้องการแล้ว เราก็จะเริ่มใช้ปากกาจุดเลยค่ะ ครูน้ำใช้ปากกาน้ำเงินอันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆได้เห็นว่ามีความแตกต่างกันยังไง การจุดนะคะจะเป็นการตั้งมือขึ้นเพื่อให้จุดมีความกลมสวย ถ้าเราเอียงมือมากเกินไป จุดของเราจะกลายเป็นเส้นประได้นะคะ เด็กๆจะถนัดในการจุดให้เต็มภาพนะคะ หรือว่าจะเป็นการจุดที่เน้นด้านเงาให้เข้มและด้านหน้าที่โดนแสงให้สว่างก็ได้ค่ะ โดยด้านที่เข้มนะคะ หรือว่าทางด้านมืดที่แสงไม่ถึง เราก็จะสังเกตได้ว่าครูน้ำนะคะทำจุดให้ถี่ มันก็จะดูมืดกว่าทางจุดที่ห่างๆนะคะ จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าฝั่งด้านหน้าของ Among Us เป็นด้านที่โดนแสงค่ะ ในการทำภารกิจนี้นะคะ ครูน้ำไม่ได้กำหนดว่าเด็กๆจะต้องวาดตามแบบของครูน้ำค่ะ ให้เด็กๆนำการ์ตูนที่ตัวเองชอบ หรือจะทำเป็นรูปทรงง่ายๆ เช่น วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ และในการทำงานศิลปะด้วยการจุดด้วยปากกานั้น มีเวลาค่อนข้างมากค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเลือกภาพที่ใหญ่ๆจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นนะ เด็กๆอาจจะปวดมือซะก่อน ซึ่งภาพ Among Us นี้นะคะ ที่ครูน้ำนำมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนเนี่ย ครูน้ำใช้เวลาทำถึงประมาณ 30 นาทีเลยค่ะ โดยที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ เป็นการทำภาพให้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้ดูขั้นตอนทั้งหมดค่ะ จะสังเกตได้ว่าด้านซ้ายครูน้ำเริ่มมืดแล้วนะคะ ด้านขวาก็จะมีความสว่าง และครูน้ำก็จะเพิ่มตรงนี้ค่ะ ตรงเงาที่เขายืนอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถทำได้ค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ การทำงานจุดใช้เวลามากก็จริง แต่ก็ถือว่าเป็นการทำงานฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง แล้วเมื่อเสร็จนะคะก็น่าภูมิใจทีเดียวค่ะ และนอกจากจะเป็นการฝึกสมาธิแล้ว จะทำให้เด็กๆกล้ามเนื้อมือแข็งแรงด้วยค่ะ และบางคนนะคะ อาจจะพบความสามารถของตัวเอง ว่าทำงานนี้ได้ดี ลองดูนะคะเด็กๆ แล้วครูน้ำจะรอชมผลงานเด็กๆนะคะ และในคลิปนี้ขอขอบคุณเพลงประกอบสนุกๆ จากช่องพอดคุง Channel ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ